สวัสดีครับ อยู่กับผมอาจารย์นาย นายชลันธร แก้วกำเหนิดนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กันในรายวิชาของอ่าเพศศึกษา ในหัวข้อของการละเว้นทางเพศเนาะ อ่า อาจจะมีคนงงว่า เฮ้ย อาจารย์อะไรคือการละเว้นทางเพศ การละเว้นทางเพศคืออะไร ทำไมเราจึงจำเป็นต้องละเว้นทางเพศ แล้วการละเว้นเนี่ยมันมีอ่าข้อดีข้อเสียอย่างไง ทำไมเราต้องละเว้น อ่า ซึ่งวันนี้อาจารย์นายก็ที่จะมาอธิบายให้ฟังว่า การละเว้นทางเพศคืออะไร มีผลอย่างไร มีข้อดีและข้อเสียอย่างไร อ่า ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลย เราจะต้องมาทำการรู้จักกับการละเว้นทางเพศกันเนาะ ว่าการละเว้นการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันคืออะไร อ่ะ ก็ตรงตามตัว การละเว้นการมีเพศสัมพันธ์ก็คือการงดการมีเพศสัมพันธ์ งด อ่า ไม่มีเซ็กนั่นเอง หรือจะเป็นการงดการปฏิบัติอย่างอื่น กิจกรรมทางเพศอื่นๆ หรือการปฏิบัติใดๆที่เป็นการสัมผัสและเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศ ก็คือไม่มีเซ็ก ไม่มี อ่า กิจกรรมร่วมนอน ไม่มีการปฏิบัติใดๆ อ่า ที่เกี่ยวกับเรื่องเพศ อ่ะ แล้วอาจารย์ครับ แล้วผลของการ อ่า ไม่มีเซ็กหรืออะไรนี่มันมีผลยังไงครับ อ่า เรามาดูกันหัวข้อต่อไปก็คือผลของการละเว้นทางเพศเนาะ เมื่อคนสองคนไม่มีการ อ่า ปฏิสัมพันธ์กัน โอกาสที่จะทำให้ผู้หญิงตั้งครรภ์นั้น ก็แทบจะเป็นศูนย์ เรียกว่าศูนย์เลยล่ะ เพราะว่าเมื่อไม่มีกิจกรรม ก็เท่ากับว่าไม่มี อ่า การมีเพศสัมพันธ์ก็ไม่มีลูก งด ลดโอกาสการเกิดการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อม หรือการตั้งครรภ์ที่อาจจะยังไม่พร้อมก็ได้ อ่า จะเรียกว่าเป็นการคุมกำเนิดที่แทบจะเรียกว่าดีเทียบเท่ากับการสวมถุงยางเลยก็ได้ อ่า เพราะว่ามันไม่มีเพศสัมพันธ์เนาะ ก็อย่างที่บอกว่ามันก็คือแทบโอกาสคือศูนย์เลย เนาะ ดังนั้นวิธีนี้จึงเป็นวิธีที่ดี แล้วก็ประหยัดสำหรับคนที่ อ่า ไม่ได้มีตังค์ในการซื้อถุงยาง หรือไม่มี อ่า ซัพพลายที่มากพอในการคุมกำเนิดด้วยวิธีอื่นเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลยอดเยี่ยมเลยล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นวิธีที่ อ่า แต่ว่าวิธีเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นวิธีที่จำเป็นจะต้องใช้กับสาวที่แบบพรหมจรรย์หรือคือยังไม่เคยมีคู่ครองหรือยังไม่มีเซ็ก ซึ่งวิธีเนี้ยคนที่เป็น อ่า สามีภรรยาหรือคนที่แต่งงานกันแล้วก็ใช้ได้เช่นกัน เลือกใช้ได้ว่าจะทำหรือไม่ทำก็ได้เนาะ อ่า ก็เป็นช่องทางหนึ่งในการเลือกและกันเนาะ อ่า เมื่อเรากล่าวไปถึงขนาดนี้แล้ว ต่อไปเรามาดูกันในหัวข้อเรื่องของ อ่า ประโยชน์บ้าง เรามาดูประโยชน์กันก่อนว่าการ อ่า ละเว้นการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมีประโยชน์อะไร ทำไมเราจึงต้องละเว้นการมีเพศสัมพันธ์เนาะ ก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่า อ่า การละเว้นการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นวิธีการคุมกำเนิดที่ดี เพราะฉะนั้นแล้ว อ่า แต่ว่านอกจากการคุมกำเนิดของมันแล้ว มันก็จะมีในเรื่องของการป้องกันโรคติดต่อ อ่า เพราะว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มันก็มีหลากหลายซิฟิลิสบ้างหนองในแท้หนองในเทียมอะไรก็ว่าไปเนาะซึ่งเมื่อไม่มีการมีเพศสัมพันธ์โอกาสการเกิดโรคคนนั้นก็จะน้อยมากหรือเรียกว่าแทบจะไม่มีเลย แล้วก็แน่นอนเมื่อไม่มีการมีเพศสัมพันธ์นั้นมันก็หลีกเลี่ยงในเรื่องของ อ่าการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมได้มันจะไม่ใช่เฉพาะในวัยรุ่นหรืออย่างเดียวสำหรับวัยทำงานบางคนก็ยังไม่พร้อมถึงแต่งงานแล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะมีลูก วิธีการนี้ก็เป็นวิธีการที่อ่า ดีในการหลีกเลี่ยงการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมเนาะ อ่าเพราะถ้าตั้งครรภ์ไม่พร้อมในจังหวะที่ไม่ดีก็จะเป็นปัญหาได้อ่า แล้วก็วิธีนี้ทำให้เราช่วยโฟกัสกับเป้าหมายในชีวิตอ่าแน่นอนว่า บางคนนั้น ไม่ได้มีเป้าหมายชีวิตในการที่จะมีลูกหรืออ่ามีครอบครัวแต่เป้าหมายในชีวิตของเขาอาจจะเป็นการ เก็บเงินร้อยล้านหรือว่าการที่จะมีบ้านหลังเล็กๆก่อนอ่าซึ่งนั่นก็ดีเพราะว่า ก็อย่างที่รู้กันว่าบางทีกิจกรรมทางเพศก็กลายเป็นอ่าส่วนหนึ่งที่ ทำให้เรานั้นหลุดโฟกัสได้ง่ายเนาะ ก็เลยจะเป็นเมื่อเราไม่มีอ่าเพศสัมพันธ์หรือไม่มีเรื่องพวกนี้เข้ามากวนใจแล้วเราก็จะโฟกัสกับอ่าสิ่งที่เราต้องทำได้ อ่า อาแต่ว่านอกจากว่ามันจะมีข้อดีอย่างเดียวแล้วบางทีมันก็มีข้อเสียด้วยเช่นกันอ่าก็เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่แบบมันมีอ่าข้อดีเสมอไปบางอย่างก็มีข้อเสียด้วย ซึ่งข้อเสียก็จะเป็นในเรื่องของอ่าความเครียดหรือความอึดอัดทางใจอ่าแน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า มันกลายว่าเรื่องเซ็กซ์เนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วเพราะฉะนั้น มันก็เลยสามารถทำให้ถูก ทำให้เราหรือบางทีในคู่ครองบางคู่พอไม่มีเซ็กซ์ปุ๊บอาอาจจะฝั่งชายหรือฝั่งหญิงก็อาจจะรู้สึกแบบคับข้องใจหรืออึดอัดใจเกิดเป็นความอ่า ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ไม่ดีหรือความหย่าร้างได้อาก็ เป็นข้อเสียอย่างหนึ่ง แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปในเรื่องของอ่าผลกระทบของความสัมพันธ์แต่อันเนี้ยขอวงเล็บว่าในบางคู่เพราะว่า มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคู่ที่จะต้องมีเซ็กซ์กันตลอดเวลาเนาะอย่างบางคู่ก็เข้าใจกันว่าอาฝ่ายหญิงอาจไม่พร้อม หรือฝั่งชายอาจจะยังมีปัญหาเรื่องการเงินที่ไม่ดียังไม่พร้อมมีบุตรก็ อาจทำให้มีความสัมพันธ์ที่ดีได้ส่วนบางคู่นั้นก็ อาจจะเกิดปัญหาอย่างที่ผมบอกไปว่ามันอาจจะทำให้เกิดความคับข้องใจได้อา แล้วก็ข้อเสียของการไม่มีเพศสัมพันธ์เลยอาการไม่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์หนึ่งของชีวิตเพราะฉะนั้นการที่ละเว้นหรือการไม่มีก็อาจจะทำให้ขาดในเรื่องของความรู้หรือประสบการณ์ ที่อ่า ทำให้คู่ครองของเรารู้สึกพึงพอใจได้อา เนาะ แล้วก็ทั้งเนี้ยแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่า มันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเนาะไม่ใช่ขึ้นอยู่กับแต่ละคนผมขอให้มันเรียกว่าขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลดีกว่าว่า อ่าเพราะแต่ละบุคคลมีทั้งค่านิยมมีวัฒนธรรมแล้วก็มีอ่าสถานการณ์ที่ไม่เหมือนกันผมอยากให้การละเว้นทางเพศเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง ของตัวเลือกในการใช้ชีวิตดีกว่าเนาะ ก็ หลังจากนั้นเราจะเข้าสู่ในช่วงของสรุป การละเว้นการมีเพศสัมพันธ์ การละเว้นการมีเพศสัมพันธ์สรุปโดยภาพรวมก็คือเป็นหนึ่งในพฤติกรรมที่เรียกว่าการไม่มีเซ็กเป็น หนึ่งในวิธีที่ สามารถใช้ทดแทนการสวมถุงยางอนามัยก็คือการป้องกันการตั้งครรภ์ป้องกันโรคติดต่อแล้วก็เป็นวิธีที่ทั้งประหยัด แล้วก็ได้ผลดี ในเรื่องของข้อดีก็อาจจะมีตั้งแต่การป้องกันโรคติดต่อการ โฟกัสกับชีวิตได้มากขึ้นส่วนข้อเสียอาจจะเป็นในเรื่องของเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลอ่า เนาะแต่ทั้งเนี้ย ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละคนแต่ละคู่ว่า จะเลือกใช้วิธีนี้กันหรือไม่แล้วก็ขึ้นอยู่กับค่านิยมและวัฒนธรรมของพวกท่านนะว่า จะ ให้มีเซ็กไหมหรือว่าจะให้ละเว้นกันไปก่อนดี เพราะฉะนั้น ขอให้เลือกกันเอาเองเนาะ ทั้งนี้อ่า ผมอาจารย์นายก็ไม่ได้อยากฝากก็ขอฝากไว้นิดนึงถึงจะไม่อยากฝากแต่ขอฝากไว้แล้วกันว่า อ่าเซ็กมีได้แต่ก็ควรที่จะ เพลาๆหรือเรียกว่าคุมตัวเองให้อยู่เนาะเพราะว่าหลายๆครั้งการที่มีบ่อยเกินไปก็อาจที่จะทำให้เสียในหลายโอกาสไปได้เนาะก็ครั้งนี้เราก็คงต้องขอลากันไปก่อนผมอาจารย์นายนายชลันธร แก้วกำเหนิดวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ